พี่น้องครับมาเบิ่งสวนบักแตงโมชาวบ้านเพิ่นปลูกไว้ริมทางนะครับ หน่วยกำลังงามๆนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ หน่วยใหญ่เป็นตะหวานนะครับ พี่น้องเพิ่นปลูกไว้แบบ เป็นงานนี่ทั้งงานเลยนะครับ พี่น้องครับมีหญ้าปกคลุมแต่ว่าก็ มีหน่วยบักแตงโมนี่ถือว่าหลายเลยนะครับ พี่น้องครับเบิ่งกันครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าดกนะครับ พี่น้องครับเบิ่งหน่วยกำลังเริ่มบักใหญ่เลยพี่น้องคุณ นี่ครับ แถวแถวนี่แหละครับแถวแถวตำบลตระกาจ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เพิ่นปลูกบักแตงโมอยู่ริมทางเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับริมถนนเลยครับทั้งปุ่นมันก็สีข้าวโพดกันอยู่นะครับ เป็นรถสีข้าวโพดนะครับพูนอยู่ทั้งผุนแลนอยู่พุ่น ตั้งนี้ก็มีไร่บักแตงโมหรือว่าสวนบักแตงโมครับพี่น้องครับ เขาท่าครับพี่น้องครับปลูก เหมือนว่าปลูกทิ้งๆขว้างๆแต่ว่าก็ได้กินเป็นหน่วยเป็นได้ขายแท้แหละครับ พี่น้องครับเพราะว่าผม สังเกตเบิ่งในหน่วยมันบักใหญ่นะครับมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยแล้วก็ปลูก พุ่นครับแม่นเบิดเลยครับพี่น้องครับทั้งพุ่น นี่ครับโดยเฉพาะหมองนี้ว่าดกแห้งหมองนี้บริเวณนี้ดกแห้งครับพี่น้องครับ อยู่ตำบลตระกาจอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ